ก็ ต่อไปเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
มันจะไม่มีฤดูกาลแล้ว
โอ้ ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่จะไม่มีสิ่งแวดเออจะไม่มีฤดูกาลนี่ละอืม
เพราะว่า เจอทุกฤดูกาล นะครับอ่า
ค่ะ
ก็ลองนึกอย่างนี้นะฮะหน้าหน้าร้อนก็ไฟป่า
โน
นะฮะหน้าฝนก็น้ำท่วม
อ่า โน
อ่าหน้าหนาวก็แม่คะนิ้ง เห็นไหมครับอ่าแม่คะนิ้งเนี่ยวัวควายตายหมดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
อ่า
อืม
แล้วก็ ผัก ก็จะแพง
ค่ะ ทุกวันนี้ก็แพงอยู่แล้วอาจารย์
อ่าผลไม้ก็จะน้อยลง
อืม
ก็เพราะว่า เขาไม่สามารถไม่สามารถที่จะ อ่าผสมเกสรได้
อืม
นะครับ แล้วก็ยิ่งปลูกพืชเชิงธุรกิจ เชิงเศรษฐกิจเยอะๆแล้วก็ใช้พวกสารเคมีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะครับพวกนี้มันก็จะต่อไปมันก็จะเป็นพืชที่อยู่ในห้องทดลอง
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า สารเคมีเยอะผึ้งอยู่ได้ไหม ใช่ไหมครับอ่าผึ้งผึ้งเนี่ยเขาผสมเกสรดอกไม้นะครับ
ไม่ ค่ะ อืม
เกสรดอกไม้พอเขาเป็นดอกเสร็จปุ๊บเขาถึงจะเป็นลูกใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่นั้นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ทุกวันนี้เขาก็เลยผลิตเนื้อในห้องทดลองแล้ว
โอ้
ครับหรือแม้กระทั่งพืชทุกอย่างนะพืชพืชทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นพืชที่ อ่าอย่างอย่างมะละกออ่ะที่เราเห็นกันเยอะๆมันมะละกอเนี่ยฮอลแลนด์ใช่ไหม
เขา ฮะ ใช่ฮอลแลนด์ที่แบบอร่อยเออ
ไอ้ฮอนฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์นั่นเดียวกันไหม
อันเดียวกันฮอลแลนด์
อืมครับ
อ่าทำไมไม่เรียกทำไมไม่เรียกมะละกอเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ เออเออทำไมเออนี่ก็น่าคิดเออเรียก
เออ
อืม
ฮอลแลนด์มาจากฮอลแลนด์มาแล้วก็พันธุ์ฮอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
อืม แล้วถ้าผมจะเรียกว่ามะละกอฮอลันดาล่ะ
ก็ไม่ค่อยเข้าใจกันนะบางคนเพราะมันติดชื่อชื่อมันติดไปแล้วฮอลแลนด์ไม่ได้เรียกฮอลัน
ครับ
อ่า
ดาเออ
เอออันน่ะสิอ่าหรือถ้าไม่เรียกสั้นไปกว่านั้นก็เอ๊ะเรียกดัดดีไหม
อืม
อืม
มะละกอดัตช์
อ่า
<laughs> ค่ะ
มี เอาเมล็ดไปเพาะเนี่ย เกิดนะฮะเกิดเป็นต้น
ใช่ค่ะ
แต่จะไม่มีลูก
อืม
นะครับอ่า
เกสรนะเกสรมันจะเป็นเฉพาะแค่ตัวผู้ใช่ไหมอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ฮะอันนี้มันเป็น
เหรอ
G มันเป็น จี เอ็ม โอ แล้วนะ
อ๋อมันกลายเป็นจีเออพันธุวิศวกรรมเหรออาจารย์
อ่า ตัดแต่งทาง
อืม ตกแต่งทาง
พันธุกรรมแล้วเรียบร้อยก็นั่นแหละฮะมันมีสมัยหนึ่งผมผมทำข่าวเรื่องพวกนี้
อืม
นะครับก็จะมีกลุ่มชาวบ้านที่ที่เขาไม่เคยพึ่งพิงที่จะต้องไปซื้อเมล็ด จาก
อ๋อ
ที่ไหนเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้พวกเขาต้องซื้อเมล็ด เพื่อที่จะไปเพาะแล้วขาย
อืม
ปลูกแล้วขายนะครับ เพราะว่า ของเดิมเนี่ยหายเกลี้ยงไม่มีเหลือนะฮะ อันนี้ก็ต้อง ต้องชื่นชมบุคคลบุคคลหนึ่งนะฮะโจรจันไดเคยได้ยินชื่อเขาไหม
โจรจันไดใคร
โจรโจรจันไดเนี่ยก็คือไอ้หนุ่มบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ มาเรียนราม จบรามก็ทำงาน ได้ปีสองปีอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม
แล้วเขาก็เรียนรู้ว่าเอ๊ะฉันฉันมาเรียนฉันก็เสียเงินเยอะแยะมากมาย
อืม
เรียนจบแล้ว หาเงินเงินเดือนไม่พอกิน นะครับคิดดูนะ เขาก็เลยกลับไปอยู่บ้านเขา นะครับ อยู่ภาคอีสานนี่แหละ นี่แหละคือตำนานของคนที่สร้างบ้านด้วยดิน นะครับสร้างบ้านด้วยดิน
อืม
ก็คือขุดดินจากที่นาที่มันเป็นโคก
อือฮึ
นี่แหละที่เขาเรียกทฤษฎีทุกวันนี้ก็มีโคกหนองนามีอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วเขาขุดดินนั้นเขาก็คิดหาวิธีเขาก็ศึกษาจากวิธีการปั้นดินเป็นบ้านแบบอินเดียนแดง
อืมฮึ
ทุกวันนี้บ้านดินเนี่ยกลายเป็นของที่ทั่วโลกอยากจะมี
ค่ะ
ครับจนจนใด ไปอยู่บ้านจนเขาไม่ต้องซื้อนั่นซื้อนี่ไอ้ดินที่เขาขุดมาทำบ้านมันก็เป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำนั้นเขาก็ใช้เลี้ยงปลาปลูกพืชผักผลไม้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็แบบแบบ แบบเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะ
แต่ทีนี้ด้วยเขาเอ็กซ์เพรสมากขึ้นในการทำ ทำบ้านดิน
อืม
นะครับก็รับเชิญไปทั่วประเทศแล้วทุกวันนี้รับเชิญไปทั่วโลก นะครับ
ค่ะ
ไปสาธิตการทำบ้านดิน
อืม
และอยู่มาวันหนึ่งนะครับมีอาสาสมัครอเมริกันสาวสวยคนหนึ่ง ก็มาเรียนรู้ทำบ้านดินกับโจรจันไดก็ตกหลุมรักกัน
อืม อ่า
อ่าแล้วสาวสวยอเมริกันคนนั้นก็เป็นภรรยาของโจรจันไดทุกวันนี้
อะฮะอ๋อค่ะ
อื
อ่าโจรจันไดมีลูกกับสาวอเมริกันซึ่งพูดได้ทั้งภาษาลาวภาษา
ม
เออ
ไทยภาษาอังกฤษ ไม่เคยไปโรงเรียนรัฐเลยเพราะโฮมสคูล
อ๋อเรียนรู้เองที่บ้านสอนนะอืมสอนที่บ้าน
อ่าโฮมสคูล อ่า แล้วเขาก็ถ่ายทอดแล้วพอเขาภรรยาเขาเนี่ยก็เป็นเซียนแล้วทุกวันเนี่ยปั้น
อืม
ปั้นบ้านด้วยดิน
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วลึกดูนะครับโลกของสื่อสังคมออนไลน์ทุกวันนี้
มันก็แพร่ไปได้รวดเร็วค่ะอืม
แพร่ไปได้รวดเร็วครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งโจรจันไดย้ายจากภาคอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่ยโสธรนะ บ้านเกิดค่ะอืม
อ่า มาย้ายทุกวันนี้ไปอยู่ที่ภาคเหนือ
อืมฮึ
อืม
นะครับมีที่เดิมก็คือโคกนะครับป่าไม้พนาศูนย์ไปหมดแล้วทุกวันนี้พื้นที่ที่เขาไปอยู่นั้นนะฮะชุ่มเย็น
อืม อืม
นะครับชุ่มเย็นแล้วปลูกพืชทุกอย่างที่มีที่เป็นพืชพื้นเมืองพื้นบ้านแล้วเขาก็เก็บเอาเมล็ดพันธุ์เหล่านี้นะครับไว้แล้วก็แจกชาวบ้านเอาไปปลูกนะครับ
ค่ะ
ส่วนภรรยาของโจรจันไดนั้นกลายเป็นเอ็กซ์เพรสในการปั้นบ้านด้วยดิน
บ้านบ้านด้วยดิน โอ้โฮ อันนี้
ครับแล้วพื้นที่ที่เขาอยู่ทุกวันนี้นะครับคนทั่วโลกฮะอยากมาเรียนรู้ทั้งเรื่องปั้นบ้าน
เออ ค่ะ
และการปลูกพืชและการเอาน้ำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างครบถ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่สร้างมลภาวะ
โอ้โฮ อันนี้น่าสม เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะอาจารย์เนาะ
อืม ครับ
อ่าผมผมต้องให้โจรจันไดเป็นรัฐมนตรีเกษตรนะ
ค่ะ <laughs> นี่เด
อ้าวจริง
ค่ะ เนี่ยสาวอเมริกันคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเนี่ยรักงานด้าน เอ็น จี โอ มากจากโคโลราโดที่เป็นซึ่งเป็นลูกสาวของคุณหมอนะ แล้วก็อาจารย์แห่งครอบครัวของคนชั้นกลางที่มีอันจะกิน
ๆอืม
วันนี้เลือกที่จะมาลงหลักปักฐานกันหนุ่มโจรจันไดในอำเภอแม่แตงแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่อาจารย์ โอ้โห
อืม
อ่า
น่ารักมาก อืม
เห็นไหมบุคคลเหล่านี้เนี่ยต้องต้องทำให้โลกรู้จักนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆโลกรู้จักโจรจันได
เนี่ย อืม
คนไทยไม่ค่อยรู้จักเท่านั้นเอง
เขาบอกชีวิตมีความสุขพอเพียงนะ ตามแนวพระราชดำรินะ
อืม
ของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าอะนะคะอืม
อืมนั่นแหละนะฮะโจรจันไดสาธิตไปทั่วโลกครับทุกวัน
อืม คนไทยต้องสมควรแล้วค่ะ
นะครับ
ที่อาจารย์มาช่วยกระจายตรงนี้ให้คนรู้จักนะ โจรจันไดค่ะ อืม
อ่าน้ำเขาไม่ต้องซื้อเครื่องกรองน้ำ
เออ
เขาผลิตเองทำเป็นแท้งขนาดใหญ่แล้วเอาชั้นหินถ่านอะไรพวกนี้นะครับมาแล้วก็
ค่ะ
นี่นี่คือนวัตกรรมที่เขาคิดขึ้นมานะครับแล้วไม่ต้องมีตู้เย็น
อ่า
นะครับอ่าทำทำน้ำหมักทำอะไรเนี่ยเขาทำครบวงจรฮะแล้วตรง ตรงแม่แตงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนมาเรียนรู้ตลอดทั้งปีมากินมานอนอยู่ที่นั่นเสียตังค์นะครับไม่ใช่อยู่ฟรี
อืม
อืม
<chuckles>
นะครับ
ค่ะ
และได้ใช้แรงงานฟรีอีกต่างหากนะครับทุกคนอยากจะปลูกผักเลยเอาเอาจอบเอาเสียมไป
อืม
<laughs> ช่วยขุดทำลามสเก็ตอะไรนั่นแหละครับนี่นี่คือตัวจริงเสียงจริงนะ
อืม
แต่ภาครัฐมองไม่เห็นเขาเพราะว่าคิดว่าเขา ทำเล็กๆอย่างนี้มันจะรวยได้ไงนะ
อืม เห็นไหมอืม
แต่แต่ถ้าลองนึกดูนะว่าคนไทย สามารถทำเหมือนโจรจันไดได้เนี่ย คือมันไม่ต้องพึ่งตลาดมากมาย
อืม
นะครับผักก็ปลูกเองทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะครับมีหมดเลยเดินเข้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรพวกเป็นปุ๋ยเป็นอะไรอีกต่างหาก
อืม
มีแก๊สชีวภาพมีอะไรเขาก็ทำได้ครบถ้วนฮะ นี่แหละคือบุคคลตัวอย่าง
อือฮึ
ที่ต้องยกย่องและให้เขา ไปสาธิตให้คนได้ดูและให้ชุมชนเนี่ยทำซะจะได้ยั่งยืน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาปลูกอะไรของเขาอยู่แล้วไม่นะต้องมาซื้อของฉันอย่างเดียว อะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้นะครับ คือถ้าพึ่งอย่างนั้นเนี่ยเรียบร้อยเลยครับถ้าเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาในโลกนี้
อืม
ถ้านึกไม่ออกดูตัวอย่างอย่างเวียดนามตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โฮ
เห็นไหม ไม่มีอะไรยั่งยืนนะครับ
เออ
หนักมากเพราะอะไรเพราะอยากจะรวยเร็ว นะครับอยากจะรวยเร็วก็เอาใครจะย้ายโรงงานมาที่บ้านฉันมาเลย นะครับย้ายกันมันก็ย้ายมาจากจีนนั่นแหละ นะครับพอย้ายมาเสร็จปุ๊บโรงงานมาตั้งเนี่ยมันมัน มันเอาพลังงานมาจากไหนล่ะ ใช่ไหมครับพลังงานคุณไม่พอคุณก็ต้องเติมเข้าไปแล้วอันไหนเร็วที่สุดทุกวันนี้ก็ถ่านหินถ่านหินมันทำอะไรล่ะทีเนี้ย ทั้งควันทั้งคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งฝุ่น พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรพวกนี้นะครับ นั่นแหละครับแล้วพื้นที่ที่คุณอยากจะปลูกนะครับบุกเบิกกันเข้าไปนั่นนั่นคือที่ลาวกายหากันยังไม่เห็นอยู่เนี่ย
อืม ค่ะอาจารย์
นะครับมันดินสไลด์ลาวกายถ้านึกไม่ออกก็คือที่คนไปเที่ยวกันเยอะๆนั่นแหละซาปานั่นแหละ
อืม ค่ะ
อืม
เด้งค่ะ
นี่นี่คือนี่คือสิ่งที่ที่เราต้องต้องให้ความสำคัญ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ท่องจำกัน จนขึ้นใจนะครับ
<chuckles>
ท่องจำอันเนี้ยเหมือนอ่านสคริปต์อ่านอะไรเนี่ยมันมันสคริปต์เดียวกันแต่ยังไม่มีใครทำอะไรเลย
อืม อา ค่ะ
จริงๆมีคนที่อยู่มุมเล็กๆที่เขาทำ
อืม
เพียงแต่ว่า รัฐบอกว่าเออเดี๋ยวมันจะดังกว่าฉันนักการเมืองก็ไม่ไม่ส่งเสริม
เออ เนี่ย
นะครับจะดังกว่าฉันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยวิธีคิดที่คับแคบนี่แหละฮะแต่มันทำให้เกิดผลกระทบที่กว้างใหญ่ไพศาล
จริงค่ะ ความคิดคับแคบต้องกำจัดไปนะบุคคลเหล่า นี้
เอ่อไม่ไม่กำจัดนะฮะเดี๋ยวจะอนุรักษ์นะฮะ
<chuckles> เนี่ย <chuckles> ทำไมอะ
เอาไปช่วยเลี้ยงน้องหนูเด้ง
เออ <chuckles>
อ่า <laughs> นะครับก็ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็แม่น้ำเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถแยกส่วนแม่น้ำได้
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ทุกวันนี้ทุกคนบอกว่าแม่น้ำเป็นของฉัน
อืม
โดยการกั้นตรงนั้นกั้นตรงนี้อ่ะพอพอเกิดวิกฤตเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาไม่มีใครยอมรับหรอกว่าเป็นตัวเองนะครับก็จะโบยไปตรงนั้นโบยไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้หลายสิ่งหลายอย่างหลายนโยบายนะครับหลายวิธีคิดที่เคยมีในอดีตเมื่อโลกมันเปลี่ยนนะครับสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนผลกระทบที่มันรุนแรงมากขึ้นมันก็สมควรไหมล่ะที่จะต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการพัฒนา
อือฮึ ค่ะ
จริงครับถ้ามานั่งคิดอยู่แค่ว่าเออฉันฉันกำหนดเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยฉันจะสร้างเขื่อนสามร้อยห้าสิบเจ็ดเขื่อนฉันถึงจะเป็นแบตเตอรี่
อืม ค่ะ
ของอาเซียน ฉันจะต้องไปให้ถึงเป้าหมายนั้นแต่ว่าในระหว่างนี้มันยังมันได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันก็เริ่มเห็นทางตันทางตันในที่นี้ก็คือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
อืม ค่ะ
เวียงจันทน์น้ำท่วมแล้วนะครับ
อืม
พายเรือกันแล้ว
ค่ะ
ครับอ่าไม่ไม่เอาเรือไปช่วยกันบ้างเลย <laughs> นะฮะไอ้ถนนเส้นที่ออกไปศูนย์ประชุมแห่งชาติเนี่ยที่เขาเรียกว่าเส้นเส้นนี้คือถนนที่จะออกไปเลขสิบสามใต้ไป
อืม
มหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับไปไปแม่น้ำงึมตรงนั้นเขาเรียกท่าง่อนพวกเนี้ยนะฮะก็ก็ชาวบ้านพายเรือแล้วครับแถวนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันน้ำท่วมมันก็ท่วมคือทุกคนจะเข้าใจว่าท่วมจากน้ำโขงนะครับอ่าจริงๆก็คือน้ำโขงถ้ามันไม่มีฝนลงมาเติมเขาก็จะไม่เต็มนะฮะแล้วก็ถ้าไม่มีน้ำจากเขื่อนเข้ามาเติมอีกเขาก็จะไม่ล้นนะครับมันก็จะอย่างมากที่สุดก็คือริมตลิ่งแต่ทีนี้พอเขาเจิ่งเต็มตลิ่งแล้วเนี่ยไอ้ฝนตกมาใหม่อ่ะมันไม่มีที่ไหลลงนะครับนั่นแหละมันก็ค้างอยู่ที่บ้านคนเห็นไหมครับตอนนี้ถ้านึกภาพไม่ออกนะฮะอย่างอย่างที่ท่าขี้เหล็กแม่สาย
อืม
อ่านั่นมันไหลลงแม่น้ำโขงได้แต่ที่มันท่วมเนี่ยเพราะว่ามันไหลลงไม่ทัน
อือฮึ ค่ะ
นะมันมีของไปขวางสิ่งไปขวางเขาไหน
อืม
อืม
นะฮะแม่น้ำโขงตรงเชียงแสนเนี่ยยังเหลืออีกเยอะฮะพื้นที่
อืม
พื้นที่นั่นแหละอ่าท่านสีจิ้นผิงถึงบอกให้หน่วยงานเขื่อนไฟฟ้า <laughs> แม่น้ำโขงเนี่ยรับปากรับคำกับผู้นำเวียดนามว่าจะไม่ปล่อยน้ำลงมาเติม นะครับจะไม่ซ้ำเติมเพราะเวียดนามก็หนัก ตอนนี้นะครับ มันมันก็เป็นความจริงนะฮะ แต่ว่าเห็นไหมฮะฝั่งฝั่งไทยแม่สายท่วม ฝั่งลาวเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำก็ท่วม
อืม
นะครับทั้งๆที่มันสามารถไหลลงโขงได้แต่มันไหลลงได้ช้า นะครับมันก็เลยขังอยู่ในในตึกน้ำบ้านช่องของคนนั่นแหละ ตรงตรงผมดูสถิติเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับยังมันยังอยู่ที่ เก้าเมตรในความในในระดับน้ำ นะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดน้ำท่วมได้เนี่ยมันต้องเกินสิบสองเมตร นะครับ มันไม่ใช่เหมือนเราเอาน้ำเติมขวดที่มันล้นเร็วนะครับ
อืม
เพราะว่านี่มันมันผืนน้ำนะฮะมันมีทั้งความลึกมันมีทั้งความกว้างแล้วก็มีอาณาบริเวณ และความยาว ที่จะรองรับตรงนั้น ถ้าไม่เติมลงมาจากเขื่อนนะฮะ มันก็จะอยู่ของมันตาม สภาพก็คือน้ำโขงที่รองรับน้ำจากแม่น้ำสาขา เท่านั้น นะครับตอนนี้เห็นไหมฮะท่าขี้เหล็ก แห้งแล้ว
อืมค่ะ
นะแต่ก็เอาดินโคลน
เออใช่ค่ะ
ฝากไว้
<chuckles>
ฝากไว้นั่นนั่นแหละ
เออ
ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยนะครับเอาเงินไปฝากแบงก์ก็ได้
<chuckles>
นะครับอันนี้ฝนตกก็ชะล้างลงมาเออเอาเอาไว้เป็นที่ระลึกนะ
เออ <chuckles>
ครับจริงๆมันก็คือดินที่พังทลายมาจาก ภูเขาไม่มีต้นไม้แล้ว
อือฮึ
แล้วก็เกิดจากดินที่เกิดจากการขุดทำเหมืองแร่ของมนุษย์ นะครับเหมืองแร่ส่วนใหญ่มันมันชอบอยู่ในพื้นที่สูง
ค่ะ
นะครับหาอะไรก็ ในในอาเซียนบ้านเราเนี่ยนะครับ ประเทศที่มี rare earth มากที่สุดคือพม่า
อืม
นะครับ
อืม
แล้วคนที่ตามมาเอา rare earth ในพม่าก็คือจีน
อื
<coughs> ทั้งๆที่จีนมี
ม
rare earth มากที่สุดในโลก แต่มันก็ไม่พอเพราะจีนอยากจะเป็นเจ้าแห่ง เซมิคอนดักเตอร์
โอ้ค่ะ
ก็คือเป็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมก็สงครามการค้าเนี่ยคือมันไม่เมื่อมันไม่มีใครยอมใคร นะครับคนที่ไม่ได้กำหนดกติกาเนี่ยก็เดือดร้อนไปด้วย นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ไปไหนมาไหนด้วยนะครับเพราะเรา
อืม
เราเราไม่เคยพัฒนาที่จะยืนด้วยตัวเราเอง
อืม
นะครับเราพัฒนาก็คือรับจ้างคนอื่นทำ
ค่ะ
จีนข้ามพ้นเรื่องพวกนี้มาแล้ว
อ๋อข้ามไปแล้วเรียบร้อยไม่ได้รับจ้างอีกต่อไปแต่ทำเองหมดอืม
ข้าม ข้ามไป ข้ามไปไกลถึงดวงจันทร์ด้านมืดแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขออย่างเดียวอย่าคิดด้านมืดก็พอ
เออฮะอืม
ครับถ้าคิดด้านมืดก็อย่างเช่น อ่าคือเมื่อเมื่อถือว่าสายน้ำมันเป็นมันเริ่มจากบ้านฉันเนี่ยเหมือนเหมือนสารวินเนี่ยนะ สารวินเนี่ยต้นน้ำอยู่ในจีนนะครับเกิดจากเทือกเขาหิมาลัยนี่แหละ นะครับแล้วก็มาเป็นสายน้ำก็เข้ามาในเขตปกครองตนเอง ที่เรียกว่ารีซอร์นู่เจียง นะครับแล้วก็ไหลมาที่ยุนหนานจากยุนหนานก็เข้าพม่าที่รัฐฉาน
อืม
นะครับรัฐฉานก็เข้ารัฐกะยารัฐกะยาก็มารัฐกะเหรี่ยงถึงได้แวะมาที่แม่ฮ่องสอนนิดนึง
ค่ะ อืม
นะครับแวะมาที่แม่ฮ่องสอนนะฮะก็นั่นนะฮะ ก็ไปบรรจบกับน้ำเมยนะครับตรงนั้นเขาเรียกแม่สามแลบแม่สามแลบเนี่ยสูงนะฮะแต่น้ำท่วม
ค่ะ อืม อืม
<laughs> ก็ลองนึกภาพอย่างนี้นะฮะนั่นนั่นก็เป็นเพราะอะไรถ้านึกไม่ออกว่าสารวินอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน อ่าปลาคังตัวใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นั่น
อยู่ที่สาละวิน
อืม
โอ
นะครั้บ
ปากคังอือฮึ
อ่า ปลาคังก็คือปลาดุกนี่แหละนะครับ
ค่ะ
แต่แต่เขาตัวใหญ่มากนะครับบางบางบางตัวเนี่ยหนักเป็นสองร้อยกิโลก็มี
อืม โอ้โฮ
โอ้โฮ
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่อีกไหมคะเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวใหญ่ๆ
ก็ยังพอมีอยู่นะครับเพราะว่า
อะ มีพอมีอยู่นะ
คนกะเหรี่ยงเขา
อืม
expert ในเรื่องนี้ เขาไม่กินลูกปลานะฮะ
อืม ค่ะ เออ
อืม
อ่าเพราะนั้นกะเหรี่ยงเขาถึงถือว่าสารวันสารวินเนี่ย
สาละวินค่ะ
คือเส้นเลือดใหญ่ของพวกเขา
อืม
อ๋อ ครับ
นะครับนะแล้วก็เขาก็จะเรียกแม่น้ำสายนี้ของเขาว่าอ่าโคโลโก โคโลโกนะครับนี่คือชื่อแม่น้ำสารวินในภาษากะเหรี่ยง
โคโลโก้
อืม
อืม โคโลโก้ค่ะ
ครับอ่าแล้วกะเหรี่ยงเขาก็จะเรียกตัวเองว่ากะลือ
อ๋อ ก็เราก็เพี้ยน
อ๋
กะลือกะลือ
มาเป็นกะเหรี่ยง เป็นกะรื่อ
อ
เออ โคโลโกเป็นกะรื่อ
อ่านั่นแหละอ่าอังกฤษมาฟังจักมันยัง
อืม <chuckles>
นะฮะกะลือก็อังกฤษออกเสียงไม่ก็เลยเป็นกะเหรี่ยง
อ่านไม่ออกได้ก็เลยเป็นคาเรนคาเรน
Karen ไป
อ่า
คาเรน อืม
ครับ
เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อลูกว่าจึกจึก
<chuckles>
นะครับ My name is จึกจึก
จ๊ก <chuckles>
น่าน่าจะพอดีนะฮะนั่นแหละครับนี่นี่คือและที่ผมบอกว่า ไม่ได้หยุดในวิธีคิดที่จะเอามาเป็นของตัวเองนะครับ
อืม
อ่าสารวินเนี่ยในในจีนเขาเรียกว่านู่เจียง
อ๋อ ลู่เจียง เจียงก็แปลว่าแม่น้ำ
นู่ นู่ ฮะนู่เจียงฮะนู่นู่ในที่นี้หมายถึงโกรธพิโรธเนี่ยนะ
ลู่ โอ้ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันมันเชี่ยวกราดนะฮะเพราะว่ามันมันไหลจากภูเขาลงมาก็ลองนึกดูนะครับว่ามันก็เลยเออเหมือนกับเขาพิโรธเขาโกรธใครอยู่
มันเชี่ยวกรากอืม อืม
อ่าจีนก็เลยเรียกตามลักษณะของเขา
ของแม่น้ำอืม
ก็คือนู่เจียง ก็นั่นแหละฮะเหมือนเหมือนแม่น้ำเหลืองแม่น้ำอะไรเขาก็
อืม ค่ะ
อ่าแม่น้ำแดงอะไรพวกนี้นะฮะมันมันก็เป็นไปตามสภาพที่เขามองเห็น แล้วจีนไม่พอแค่นั้นฮะนู่เจียงพอมันมาเป็นโคโลโกของของกะเหรี่ยง
ค่ะ
ก็ตามมาบอกว่าฉันจะสร้างเขื่อนให้
อืม
ฉันจะสร้างเขื่อนให้สิบสามเขื่อนนะครับ ในแม่น้ำสายนี้ที่อยู่เฉพาะในพม่า
ค่ะ
แต่เดชะบุญยังทำไม่ได้
โอ้ฮะ
ครับก็ถือว่ายังเป็นบุญสำหรับชาวกะเหรี่ยง
ชาวกะเหรี่ยงกะกะโหลค่ะ
นะครับก็นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งมันต้องคิดกัน ทั้งสายน้ำ
<laughs> ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าฉันอยากจะได้ตรงนั้นเพื่อตอบสนองฉันอย่างเดียว ถ้าคิดว่าจะตอบสนองตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ควรอยู่ร่วมกับใคร
อืมค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมสรุปดีไหม
ดีค่ะแหมขมวดได้ดีเลยค่ะ
ครับ
ลองลองบอกว่าไม่ดีสิ
อ้าว <laughs> ก็มันดีเราก็ต้องบอกว่าดีนะคะอาจารย์ก็ขมวดได้แล้วก็ให้แง่คิดที่ดีด้วยค่ะ
ครับ
อ่า